เคยเสียเงินกับเรื่องอะไรเยอะที่สุดแล้วไม่กล้าบอกใคร
โอ้ยเชื่อไม่ได้ว่ะฟ้า
เดี๋ยวทำไมฟ้ารู้
ยัด พูดก็ได้นี่ไม่เคยพูดที่ไหนมาก่อนแล้วพี่มี่ก็ไม่รู้จริงๆ
กูไม่รู้อยู่แล้วกูไม่
แล้วก็ไม่เคยเล่าให้ฟังด้วย
จอคอม
ไม่ใช่ คือเป็นความผิดพลาดที่สุดในชีวิตที่เคยเกิดขึ้นเลยที่กูเดินมาถึงจุดนี้ได้ไงวะซึ่งผมอ่ะเป็นคนที่ไม่เติมเกมเชื่อไหม
หลักแสนเหรอ
ถือว่าให้เกียรติมากนะหลักแสน
จริงเหรอ
เดี๋ยวขอพูดตรงนี้เลยมึงเสียเท่าไหร่มึงโอนมาให้กูด้วยเดี๋ยวมันต้อง
ก็เงินกูจะบ้าเปล่า
ก็เงินมึงก็เงินกูคนเราแต่งงานกัน What is yours is mine What is mine is mine อ่ะต่อ
มันจะไม่เกิดขึ้นอีก
ไม่มึงดื่มเหอะมึงดื่มเหอะมึงดื่ม
ทั้งหมดนี้
มึงดื่มเหอะ
ที่เสียไปนะ
กูตบนะ
2 ล้านครับ
กูไม่ขำอ่ะจริงวะเนี่ย
จริง
เงินเราไปซ่อมบ้านเรา
ฟัง
ไม่ฟังทั้งนั้นน่ะได้ยิน2 ล้านพอ
ไอ้นี่มันเงินไอ้มันไม่ได้เงินเรา
แล้วมึงเอาเงินเรา
พูดอะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ใช่ ไม่สรุปแล้วก็คือแม่งก็คือเป็นเหตุการณ์เราเรียน
บทเรียนเป็นบทเรียน
รู้สึกว่าพอแล้วไม่เอาดีกว่า
2 ล้านเลยเหรอวะ
พอแล้วมันผ่านไปตั้งนานแล้วหลายปีแล้ว
เชี่ย